ชาบูซูชิซึ่งเป็นบุฟเฟ่ร้านเนี้ยเคยมากินรอบหนึ่งแต่ไม่เคยถ่ายเลย และคิดว่ามันอร่อยมากๆนะคะ เนื้อเขาคือดีฉ่ำน้ำจิ้มฉันก็คือใส่กระเทียมแบบฉ่ำมาก อืม อืม เก่งมาก พี่หมี กูดไหม Good ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K คนข้างหัวเราะจ้ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินชาบูซูชิซึ่งเป็นบุฟเฟ่ร้านเนี้ยเคยมากินรอบหนึ่งแต่ไม่เคยถ่ายเลย และคิดว่ามันอร่อยมากๆนะคะ เนื้อเขาคือดีฉ่ำแต่เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะไม่ได้กินมาประมาณปีสองปีแล้ว มาดูกันว่าเป็นไงบ้างจ้า นี่ค่ะเราอยู่ที่แอดเอกมัยนะคะ มากินร้านนี้จ้า ชิเซนชิเซนชาบูซูชิค่ะ มาดูเมนูกันก่อนค่ะ นี่จ้ะเราจะมากินอันนี้ค่ะแปดเก้าเก้าไปเลย ซึ่งอันนี้นะคะที่แอปชอบมาก ๆ เลยก็คือเนื้อวากิวนะคะ แล้วก็มีใบพายออสเตรเลียนะคะ เนื้อสันคอออสเตรเลียเนี่ย อันนี้คือกินประจำนะคะ เนื้อริบอายก็คืออร่อย ชอบมาก ชอบกินมากๆ กินเยอะๆ อันนี้ก็น่าจะอร่อยนะคะ เป็นวากิวทามะด้งนะคะ โอ้น่ากินมาก เดี๋ยวแปะเมนูไว้เยอะมาก เดี๋ยวเราสั่งก่อนนะ หญิงคือฉันสั่งเยอะมาก ฉันสั่งแซลมอนทุกอย่างไปประมาณ ยี่สิบกว่าคำ <laughs> แซลมอน แล้วก็ซูชิวากิวนะคะ เอ็นกาวะ อะไรไม่รู้ว่าฉันสั่งเยอะมากอะยี่สิบกว่าคำอืมน้ำซุปนะคะ แทบจะสั่งเป็นน้ำซุปใสกับน้ำซุปดำนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันหิวมาก try ค่ะ เล็บ นี่จ้ะ จุ่มแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ได้แล้ว แต่เดี๋ยวนี้หั่นชิ้นเล็กมากเลยนะ แต่อร่อย น้ำจิ้มฉันก็คือใส่กระเทียมแบบฉ่ำมาก อืม พี่หมี กูดไหม Good กูดมาก หญิงอันนู้นก็คือวากิวเปิดโต๊ะ ซึ่งแบบน่ากินมาก สุด อันนี้จะเป็นหมูคุโรบุตะนะทุกคน ตอนนี้ก็คือต้องต่อโต๊ะแล้วนะคะ น่ากินมากหญิง โอ้ยน่ากินสุดๆ ฉันจะเริ่มกินแล้วนะจ๊ะหญิง จะลองวากิวอันนี้นะทุกคน มันเป็นวากิวที่เขาแนะนำ มาเลยจ้ะ สองชิ้น อืม จิ้มกับน้ำจิ้มฉ่ำๆนะคะ ฉ่ำมากๆ ใส่กระเทียมแบบฉ่ำ ดีมาก วากิวคือเลิศ หญิง ฉันจะให้ดูว่าอันนี้ก็คือวากิวเหมือนกันนะฮะ น่ากินมาก อืม คำใหญ่มาก กินหมดปะ อืม จริงๆอยากวางมือถือไปด้วยนะ จะได้อัดพร้อมกัน อันนี้ก็เป็นวากิวเหมือนกันนะฮะ น่ากินมาก อืม เก่งมาก มันเลิศมาก Really really good มันยุ่งยากมากเลยนะ ที่ฉันแบบไม่เคยเล่น TikTok แล้วฉันจะต้องมาเล่นน่ะหญิง อืม มาจุ่มไข่ เนื้อออสเตรเลียนะฮะ ก็คือพี่หมีตรงข้ามคือกินเร็วมาก ฉันกินไม่ทัน อืมมา อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ไทยนะคะ แต่ว่าใส่กระเทียมเยอะมาก เอ้ยฉ่ำมาก อืม เนื้อออสดีมาก มาค่ะ แซลมอนซาชิมินะ มันฉ่ำวาวมาก เลิศมาก เอาจริงคือโคตรอร่อยอ่ะ คือมันแบบสดมากอ่ะหญิงอันเนี้ย เรากินไปแล้วสามชิ้นเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มอีกสองเซต ฉ่ำวาวปะ <laughs> พี่หมีถูกใจ คือใส่แบบฉ่ำวาวมาก มาเริ่ม อิกุระ อันนี้เป็นเมนูแนะนำวากิวอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นแซลมอนสามชั้น มีแซลมอนและมีหน้าท็อปปิ้ง แล้วก็ข้างล่างเป็นไข่ อันนี้เป็นเอ็นกาวะนะฮะ มาค่ะ อันนี้ก็เป็นแซลมอนอีกแล้ว ฟิว มาอีกแล้วจ้าอันนี้ อืม ทานอิ่มมาก แล้วต้องกินเอ็นกาวะ Big heart หน่อยได้ไหมคะ เอาละเหลือแค่ตัวฉัน เพราะว่าพี่หมีนางกินใช่ไหมนางไม่ต้องถ่ายไม่ต้องพูดใช่ปะ นางก็กิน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 นางอิ่มแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวขอกินแล้วก็ wrap up นิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือ ปลาไหล โอเค กินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือขึ้นรถมาแล้ว อิ่มมาก อิ่ม อิ่มมาก อาหารจุกมากนะคะ เมนูอร่อยเยอะมากๆด้วยนะคะ ทั้งแบบเนื้อวากิวอะไรแบบนี้อร่อยมากทุกคน เออราคาก็จะอยู่ แปดเก้าเก้า แต่นี้ยังไม่ได้รวมแวตนะคะ พอรวมแวตมาแล้วสองคนอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ฉันอิ่มมากแล้วอีพี่หมีมันสั่งเยอะใช่ปะแล้วนางก็กินเยอะมากแล้วนางก็อิ่มใช่ปะเสร็จปุ๊บพอเหลือแล้วฉันก็แบบคนกินเหลือไม่ได้ ฉันก็ต้องกินเข้าไปค่ะ คือฉันกินช้าไงนางเป็นคนกินเร็วนะ สุดท้ายก็คือฉันต้องเป็นคนเก็บงานนะคะ ใครที่อยากลองร้านนี้นะคะแทบขึ้นสาขามาให้แล้วนะคะ มีหลายสาขามากก็ไปลองกันได้นะจ๊ะอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้ะ อิ่ม จะนอนละบาย